จบชีวิต <laughs> กาคิด <laughs> ร่างที่สมบูรณ์แบบ โอโอเค ฉันเสร็จแล้ว เออ มีอะไรกินบ้างอ่ะ ก็มีปูอัดที่ซื้อมาห้าสิบบาท นายระวังกระจกด้านหลังด้วยนะ โอโอเคโอเค มันจะมี เออ มันจะมีไส้กรอบๆ แล้วก็สั่งซูชิห้าห้าห้าสิบบาทมา อ๋อ ไม่ ไอ้ชั่ว โอ้พอดีเลย ไม่ ไอ้ชั่ว ไปตายสายชั่ว แกรู้ไหม ไปตายซะ แก กับเพื่อนฉัน การหยุดเวลาเนี่ยมันช่างยากเย็นมากใช่ไหม เออ เกอ เดี๋ยว แพทริกนายตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันคือ แพทริกในจักรวาลเอิร์ธศูนย์สี่เก้า จักรวาลเดียวกันกับที่บรูซมาบอกแจ้งข่าวฉันเลย ใช่แล้วจักรวาลนั้น นายเลือกฉัน เลือกที่อยู่กับฉัน เพราะนายไม่ได้เลือกที่ที่จะอยู่กับแตงโมแมน ลาก่อน ไปให้ตายสิตายต้องสอง จักรวาล โอ้ใช่ เหลือแพท ฉันลืมไปยังเหลือแพทริกในจักรวาล เอิร์ธศูนย์สี่ แปดอยู่ใช่ไหม ใช่ ในจักรวาลเอิร์ธศูนย์สี่แปดยังมี แต่ยังมียังมีข้าวโพดแมนเอ้ยไม่ใช่สิ ยังมี ไอหมอแพทริกอยู่ หมอแพทริกในจักรวาลนั้น ในจักรวาลนั้นมันไม่มีชั้นนะ ฮะในในจักรวาลศูนย์สี่แปด มีแค่นายสี่คนมะม่วงแมนแอปเปิลแมน และก็ มะม่วงแมน แล้วก็แตงโมแมนรวมกันแค่นี้ ลาก่อน แต่ อยากที่จะแจ้ง โลกใบนี้กำลังจะพัง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตายสิมันบ้าอะไรกันเนี่ย มันบ้าอะไรกันครับเนี่ย หุบปากโสโครกแกต้องตายในจักรวาลนี้ แกต้องเลือกซะ ซึ่ง แกคนเดียว โอ้ใช่แกคนเดียวถ้าฉันฆ่าแกได้ ฉันก็สามารถครองโลกได้ เพราะแกทำให้ฉันไม่สามารถครองโลกได้ ครั้งหนึ่ง นั่นคือวันอันแสนโหดร้ายที่แกจะได้พบเพื่อนแกเป็นครั้งสุดท้าย เอ้ย แพทริกนายทำอะไรแพทริกนะไอ้สัตว์ประหลาดบ้าเลือด ไอ้ขยะแขยงเออ เออเขาได้กันสิกา อ๋อเลย คาถาบ้าอะไรแกในตายเถอะ แกหุบปากโสโครก เสือ คิดว่าฉันคิดว่าฉันตายเหรอ ฉันยังมีวิญญาณ เออ เออ จริงๆแล้ว ร่างฉันมีจริงๆแล้วมันคือร่างโปรแกรม มันบ้าอะไรกันเนี่ย <laughs> แกโง่หรือไง แกรู้ไหมไอ้คาถาที่แกใช้นะแกท่องผิดฉันเห็นในหนังสือแก มาต้องว่า มันแกท่องผิดนะ ขอโทษทีนะ พี่ไม่ตาย มันมีคำสาปทำให้ซอมบี้ตายได้เยอะ คาถาบอกมา เออแต่แกฉันบอกแกก็ฆ่าฉันสิ บอกมาก็ได้ก็ได้ สักกัน นากินีโกนา สักกัน นาเกนีเซกา อาพระเจ้า อ้อ เอ้ยไปให้ตายเถอะโอ้ไม่ก็มันไหม้ฉันด้วย โอ้ไม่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  ฉันจะ